สวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้คุณลุงประสงค์นะครับ ขอแนะนำตัวนิดหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวนะครับ ผมขอแนะนำวันนี้คุณลุงประสงค์หมู่ศิริครับ บ้านผมก็อยู่ตำบลนาพันสามนี่แหละนะ บ้านนาครูหมู่ที่สองนะครับขณะนี้ผมก็ดำรงตำแหน่งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนาพันสามหมู่ที่สองอยู่นะครับ วันนี้คุณลุงก็จะมานะทำเรื่องเอ่อพูดเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรแล้วก็เรื่องอาหารต่างๆนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่จะพูดในวันนี้เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการนะครับ หนึ่งอปทหนึ่งสวนสมุนไพรแล้วก็ความมั่นคงอาหารกับสถานศึกษา นะครับ วันนี้ก็มีสองโครงการด้วยกันที่จะมาบูรณาบูรณาการร่วมกันนะครับ เพื่อเทิดพระเกียรติในฐานะที่พระองค์นะในรัชกาลที่สิบนั้นมีพระชนมายุครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ซึ่งพระสงฆ์นิกรชาวไทยและลูกๆนะครับ ทั่วประเทศก็ได้ทำความดีเพื่อพ่อกันนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาพันสามก็เหมือนกัน ก็จัดโครงการนี้ขึ้นมาหนึ่งสวนสมุนไพรนะครับ แล้วก็ความมั่นคงทางอาหาร เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นกันสำหรับผมเมื่อไม่การเสียเวลานะครับ เรามาชมกันเลยว่าอบต.นาพันสามนั้นเราทำอะไรไว้บ้างนะครับ เป็นพืชเกี่ยวกับสมุนไพรเอาอย่างแรกเลยนะครับลุงขอแนะนำนะใครๆก็เห็นใบแล้วเนี่ยใครๆก็รู้จักกันนะต้น ต้นฟักทองนะหรือเถาฟักทอง เวลามันออกลูกออกผลแล้วโอ้โห เป็นอาหารชั้นเลิศเลยสำหรับในครัวของพวกเรา แล้วก็โดยเฉพาะก็จะมี คุณสมบัติอย่างหนึ่งฟักทองก็สามารถเก็บรักษาไว้โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นเนี่ยได้หลายวันถ้าหากว่าเรายังไม่ผ่านะ นอกจากนี้แล้วเขายังให้เขายังให้ผลทางทางทางเรื่องของสุขภาพอีกด้วยนะครับฟักทอง อ่ะมาดูกันต่อไปนะกะเพราใครๆก็รู้จักกะเพรานะครับกะเพรานะมีกลิ่นหอมช่วยทำอะไรได้บ้าง ใส่แกงเผ็ดนะใส่แกงเผ็ดนอกจากนี้ยังทำให้รสอาหารอร่อยขึ้นแล้วนะกระเพรา ทานเข้าไปแล้วยังช่วยขับลมในกระเพาะอาหารนะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นอย่างนี้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะถ้าหากกะเพรามันออกดอกอย่างนี้นะครับขอให้พวกเราตัดดอกเขาทิ้งนะไม่งั้นถ้าเราปล่อยดอกเขาไว้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเขาแก่และเขาก็จะรีบตายนะเพราะฉะนั้นตัดดอกทิ้งอ่ะต่อมาเรามาดูกันต่อมานะครับมะเขือนะใครๆก็รู้จักมะเขือดีนะครับนะมะเขือก็ เวลาเราเอาไปทำอาหารนอกจากจะอร่อยแล้วจิ้มน้ำพริกได้แล้วทำอาหารได้แล้วนะครับประโยชน์ของมะเขือก็คือทำให้ร่างกายของเรานั้นนะมีพละกำลังมีความสดชื่นมะเขือนะยังแก้ความดันโลหิตสูงได้อีกด้วยนะครับเอาดูตอนต่อพริกสำคัญเดี๋ยวจะเลยต้นพริกนะครับกำลังออกดอกนะกำลังออกพริกใครๆก็รู้จักพริก ทุกครอบครัวจะต้องใช้พริกเป็นอาหารประจำครัวเรือนพริกให้นอกจากจะให้ความเผ็ดความร้อนแล้วพริกยังให้ประโยชน์ต่อร่างกายในเรื่องของสมุนไพรนะยังเป็นนะตัวสมุนไพรเป็นตัวช่วยในการที่ทำให้ร่างกายของเรามีกำลังมีพลังสดชื่นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าการที่เราได้ทานพริกนั้นมันเป็นการต่อต้านเรื่องของมะเร็งได้ด้วยนะต่อไปเอานอกจากพริกแล้วนี่ก็พริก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 นะเราปลูกพริกก็เยอะตัวนี้มาถึงตัวนี้แล้วตะไคร้นะบ้านใครก็ต้องมีตะไคร้นะตามแนวเศรษฐกิจของพ่อหลวงในรัชกาลที่เก้านะแล้วก็พระองค์ในรัชกาลที่สิบก็ส่งมาต่อยอดให้พวกเรานะได้ปลูกพืชสวนครัวได้ปลูกผักสมุนไพรไว้ในบ้านตะไคร้มีทุกบ้านนะครับเอามาต้มยำนะเอามาทำเครื่องน้ำพริกแกงเผ็ดนะเราคงรู้จักนะน้ำพริกแกงเผ็ดนะต้องใส่มะกรูดต้องใส่ตะไคร้นะครับแต่ว่านะตะไคร้นอกจากจะให้ประโยชน์ทางด้านอาหารแล้วตะไคร้ก็ยังมีนะในเรื่องของสมุนไพรการช่วยทำให้เราบำรุงหัวใจนะสามารถที่จะนะทานตะไคร้เข้าไปปนกับพริกแกงแล้วนะทำให้หลอดเลือดหัวใจของเราดีนะครับไม่มีเส้นเลือดอุดตันอ่ะต่อไปนี่ก็เป็นพวกพริกพวกผักรวมนะครับมีมะเขือมีใบโหระพานะเป็นพืชผักสวนครัวทางด้านอาหารนะพวกนี้เป็นด้านอาหารนะครับมะเขือว่ากันไปแล้ว นะครับเอาต่อมานะเอาว่ากันไปแล้วซิกนี้นะถั่วพลูอ่ะมาดูถั่วพลูนิดนึง นะเห็นไหมครับถั่วพลูใครบ้านใครก็สามารถปลูกได้ขึ้นง่ายนะครับถั่วพลูนอกจากจะทำผักน้ำพริกแล้วนะอร่อยแล้วเรายังสามารถที่จะให้ในเรื่องของสมุนไพรอีกด้วยรับประทานถั่วพลูแล้วนะครับก็จะทำให้นะหัวใจสดชื่นจิตใจไม่ห่อแห่สามารถที่จะเออสร้างความกระปรี้กระเป๋าให้กับร่างกายได้นะจากนี้ก็เป็นกระเพราแดงนะกระเพราแดงเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยจะได้เห็นบ้านใครปลูกกระเพราแดงกันแล้วนะแต่เมื่อก่อนนี้เขาใช้กระเพราแดงในเรื่องของการที่ถ้าหากว่าท้องอืดแน่นท้องนะก็เคยเห็น คนรุ่นเก่านะปู่ย่าตายายเขาก็จะใช้ลูกใช้หลานเขาให้ไปเอากะเพราแดงมาแล้วก็ต้มน้ำนะแล้วก็ดื่มน้ำกะเพราแดงสามารถที่จะ ก็พอกินได้สักพักหนึ่งปู่ย่าตายายก็บอกว่าโล่งหายลมหายลมออกขับลมในร่างกายนะไขท้องเราทำให้ท้องเราสบาย นะครับนี่โหระพากะเพรามะเขือเทศชุ่มชื่นนะทำข้าวผัดต้องต้องมีมะเขือเทศกินมะเขือเทศแล้วผิวพรรณนะสดชื่นนะงดงามนะมะเขือเทศให้กับให้กับในส่วนร่างกายของเรานั้นนะมีความสดชื่นนะครับอ่ะทางด้านนี้มะเขือเทศมะเขือเทศนะ อ่ะฟักทองว่ากันไปแล้ว นะครับก็มาถึงทางด้านนี้นะมะเขือเอ่อมะลิใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะสิบสองสิงหานะมะลินอกจากให้คุณประโยชน์ทางด้าน ทางด้านความเคารพความนับถือเป็นสัญลักษณ์แล้วมะลินะ ยังให้ความสำคัญในเรื่องราวของ พระพุทธศาสนาอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะส่วนใหญ่เห็นไหมเวลาเราไปวัดเราจะมักจะซื้อพวงมาลัยที่ดอกมะลินะนอกจากนี้มะลิยังให้ความสดชื่นกับร่างกายและจิตใจ เราเราปลูกต้นไม้ทีนี้ต้นไม้เนี่ยมันจะมันจะขึ้นได้มันจะอยู่ได้มันต้องมีอะไรมันต้องมีดินนะเรายังไม่ได้ทำพืชออร์แกนิกนะเราก็ต้องมีดินนะเมื่อมีดินก็ต้องมีปุ๋ยนะองค์การบริหารส่วนตำบลนาพันสามขอแนะนำนะทุกท่านนะครับที่กำลังชมรายการนี้อยากจะให้พวกเรานะทำปุ๋ยแบบง่ายๆจากเศษวัสดุที่มัน เป็นใบไม้นะเป็นเป็นสิ่งที่มันย่อยสลายได้อาหารที่เราทานแล้วมันกินไม่หมดนะเราสามารถนะเอามาเจือปนกับเขาได้และต่อไปเขาก็จะย่อยสลายนะพวกใบไม้แห้งเศษหญ้าอะไรต่างๆแล้วก็มาใส่ใส่ไว้แบบเนี้ยหาถังมาใส่หรือหาวงล้อมาใส่อะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ระวังหน่อยนะอย่าให้น้ำขังให้ให้ลุงจะเห็นหลายๆบ้านปลูกไว้นะเพื่อความประดับบ้างนะเพื่อความสวยงามนะของบ้านเรือนเราบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเปลือกหอยเนี่ยนอกจากจะให้ความสวยงามเป็นเป็นเป็นสวนที่ประดับบ้านแล้วเนี่ย เขายังสามารถนำมาต้ม นะนำมาต้มขับสารพิษในร่างกายได้นะทำให้การลดความดันนะลดความดันในโลหิตได้นะครับกับหอยหัวใจสีม่วงนะหัวใจสีม่วงครับเราเราสังเกตง่ายนะหัวใจสีม่วงนี่ก็เช่นกันเขาเอามาตำตำตำนะตำให้ละเอียดแล้วเอามาเวลาเราไปหกล้มนะลูกหลานหกล้มไม่ไม่ได้เจ็บมากเป็นแค่ฟกช้ำเขียวนิดหน่อยเอาใบ หัวใจสีม่วงนี้นะครับเอามาตำตำแล้วก็พอกแผลพอกที่เขาล้มนะสองวันวันเดียวเผลอๆก็ตอนเช้ามาก็หายแล้วนะครับก็เป็นสมุนไพรรักษาทางร่างกายเรา นะครับทางด้านนี้ก็เป็นคงจะเป็นพืชพวกประดับสวนนะครับให้ความร่มรื่นนะให้ความร่มเย็นเป็นสุขกับ บ้านของเรานะครับนี่ก็เช่นกันนะใบกาบหอย นะผ่านมาถึงต้นนี้น่าสนใจ นะมะละกอ นะครับมะละกอบ้านใครๆก็มีนะนอกจากจะเขาเป็นสมุนไพรสังเกตไหมเวลาคนที่ถ่ายยากนะหรือว่าท้องผูกบ่อยๆเขาจะปลูกมะละกอไว้เยอะๆเลยเพื่อให้มันออกลูกเนี่ยมันทอนๆกันแล้วว่าลูกเขาสุกแล้วเนี่ยเราสามารถผลสุกเขาเนี่ยเอามาทานเป็นประจำทุกวันจะทำให้ระบายได้ง่ายนะแก้มันป้องกันโรคริดสีดวงทวารได้ด้วยนะครับนะมะละกอนอกจากนี้ผลดิบของเขาก็ยังเอามาตำส้มตำอร่อยอีกด้วยนะครับ นะตรงนี้ก็นะก็อย่างที่กล่าวมาแล้วนะหัวใจสีม่วงนะแล้วก็เลยมาทางด้านนี้เลยครับเลยมาทางด้านนี้เลย นะมาถึงตรงนี้นะก็จะเป็นต้นเล็บคุดนะเล็บคุดก็เป็นพืชอีก ชนิดหนึ่งนะซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งการประดับดอกไม้สดแล้วก็ใช้ได้ทางในเรื่องของสมุนไพรนะในการรักษาโรคในร่างกายของเรานะแล้วก็รักษาแผลได้ด้วยใบของเขานะสามารถที่จะตำเรามาพอกแผลได้นะครับแล้วก็มาถึงพวกของ เออ เออมะละกอว่ากันไปแล้วนะ มะละกอว่ากันไปแล้วตะไคร้นะแจ้งให้รู้แล้วอ่ะมาถึงตรง ทางด้านโอ้มาเจอนี้ขอแนะนำ นะ เวลาเรามีลูกมีหลานเนี่ย นะลูกหลานเราเล่นต้องระวังด้วยนะชอบ พวกกาน้ำร้อนชอบอะไรพวกเนี้ย นี่ใครๆก็รู้จักใช่ไหม อะไรไม่ใช่ ว่านหางจระเข้นะครับถ้าหากว่าเราปอกเปลือกเขาข้างในก็จะเป็นเมือกจะเป็นเมือกน้ำใสๆถ้าหากว่าเราถูกน้ำร้อนลวกนะไม่มากนะไม่ต้องถึงขนาดไปโรงพยาบาลเวลาเราไปยกหม้อร้อนๆอะไรพวกนี้ไปถูกของร้อนแล้วก็ปอกผิวปอกเปลือกเขาออกแล้วก็ใช้เมือกเขาทาก็จะบรรบรรเทาในเรื่องของอาการปวดแสบปวดร้อนได้นะครับว่านหางจระเข้ นะครับนี่ก็ว่ากันไปแล้วนะหัวใจสีม่วงนะมะละกอว่าไปแล้วนะทีนี้ก็มานี่ข่าเลยนะข่าเป็นสมุนไพรอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งลุงอยากจะแนะนำอยากจะแนะนำทุกบ้านนะครับเขาปลูกง่ายเอาหัวข่าซื้อตามตลาดมาเนี่ยหลังจากที่เราเหลือจากการใช้งานแล้วเนี่ย เอาหมกดินไว้แล้วรดน้ำให้เขาให้ชุ่มแล้วก็ขึ้นนะหัวเราใช้ประโยชน์จากการทำต้มยำทำแกงเข้าเครื่องปรุงอาหารแล้วนะครับเรายังมีประโยชน์ในเรื่องของการรักษาโรคนะช่วยบำรุงร่างกายอีกด้วยนะข่า ต้นยอ นะลูกยอเห็นไหมครับนะใบยอมันเอ่อเขาใช้ทำอาหารนะ ใครกินห่อหมกนะก็จะเห็นนะว่าห่อหมกเนี่ยเขาใส่ใบยอถึงจะอร่อยนะครับแล้วก็ผลของมันก็เป็นเรื่องของ เอ่อทำให้ท้องระบายได้ง่ายนะครับต้นแครแนะนำต้นแครอีกต้นหนึ่งบ้านใครก็เราเจอต้นแคนะต้นแคออกดอกขาวๆดอกของต้นแคนะช่วยในเรื่องของการรักษาสายตาได้ด้วยทำให้หัวใจสดชื่นได้ด้วยดอกแคเอามาต้มจิ้มน้ำพริกได้เอามาเป็นอาหารได้เอามาแกงส้มได้อร่อยนะครับอ่ะเลยไปนะเลยไปจุดนี้ นะครับ มาถึงมาเห็นต้นหนึ่งนี่เลยไปไม่ได้เพราะมันขึ้นเยอะนะตามป่าบ้านเราแล้วก็มันใช้ได้ผลจริงๆในเรื่องของของไอ้ลูกแดงๆเล็กๆอ่ะมาแหวงนะแต่ว่ามันมีหนามนะมันมีหนามเยอะเลยแต่ประโยชน์ของมันก็เยอะเหมือนกับหนามเหมือนกัน เวลาเรามีอาการไอนะไม่ว่าจะไอแห้งไอสดอะไรก็ไอมากๆเนี่ย เอาลูกมาแว้งที่สุกแล้วอะนะเอามาเผาไฟ แล้วก็ เอามาตำให้ละเอียดแล้วผสมกับน้ำผึ้งนะทานเป็นปั้นเป็นลูกกรอาการไอนั้นก็จะหายนะจะบรรเทาลงนะมาแหวง นะครับมาถึง พญาไร้ใบ นะพญาไร้ใบหลายคนเด็กๆก็เห็นว่าเอ๊ะต้นนี้เขาไม่รู้จักนะเพราะว่ามันจะตายแล้วอะไรแล้วนะเขาก็มาสามารถที่จะเอามาทำเป็นในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของการบำบัดรักษาโรคนะ ก็อยากจะแนะนำว่าทุกคนเห็นแล้วก็เอามาสำหรับเอามาปลูกทิ้งๆเข้าไว้นะเอามาปลูกทิ้งๆเข้าไว้นะแล้วก็ใช้ต้มนะใช้ใบใช้ส่วนต่างๆของเขาเนี่ยนะเวลามีแผลเกิดขึ้นอะไรเราก็ เอามาปิดแผลเอามาพอกแผลได้นะ ต่อไปคนรู้จักนะใครๆก็รู้จักใบชะพลู นะเอาไปทำในเรื่องของอาหารนะเอาไปผสมอาหาร นะแก้โรคหัวใจแก้โรควิงเวียนศีรษะนะกินเข้าไปแล้วนะไม่มีพิษต่อร่างกายนะครับให้ประโยชน์นะใบชะพลู <coughs> เอา มีมีลักษณะเป็นหัวนะหัวเดขึ้นมานี่หัวเดขึ้นมานะถ้าหัวของมันก็จะมีลักษณะนะเป็น นะมีกลิ่นสามารถดมได้นะครับตรงนี้ หลายคนนะ ตรงนี้ไม่ใช่ขมิ้นนะแต่เป็นไพร นะแต่เป็นไพรนะก็ไพรเนี่ยเขาใช้ทำอะไร ใช้เวลา แบบถูกฟกช้ำดำเขียว เคยเห็นคนเขาเขาเขามามาทุบวัวไหมเออถ้าคนเล่นวัวเนี่ยก็จะรู้ว่าวัวเนี่ยเวลาเขามันขึ้นทะโมนเนี่ยเขาจะต้องทุบอัณฑะมันอ่ะเพื่อให้มันหายทะโมนทุบเสร็จแล้วมันจะมีรอยฟกช้ำดำเขียวเจ็บปวดต้องใช้ไพลนะคนก็เหมือนกัน แต่ไม่ได้แนะนำให้คนไปทุบอัณฑะนะ <laughs> นะให้คนรู้ว่าเออหัวไพลเนี้ยถ้าหากว่าเรามีอาการฟกช้ำดำเขียวอะไรเกิดขึ้นมาให้ใช้ไพลนะบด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 แล้วก็เอามาพอกไอ้ไอ้ส่วนที่เป็น ฟกช้ำดำเขียว นอกจากนี้แนะนำอย่างหนึ่งนะไพลเนี่ยเวลาเราเจ็บท้องเด็กๆนะครับคนที่มีเด็กเล็กๆอ่ะแล้วเวลาเด็กเขาปวดท้องขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนนี้เราไม่มีแพทย์ไม่มีโรงพยาบาลที่จะไปหาเขาใช้ไพลไพลตำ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 แล้วก็เอาไพลนั้นมาทาท้องเด็กนะเด็กก็จะหายปวดท้องนะ หาบ้านหาจระเข้ไปแล้วนี่ตะไคร้หอมต้นนี้เป็นตะไคร้หอมนะครับนะ มันก็แห้งๆไปหน่อยหนึ่งมันผ่านแล้งมานะตะไคร้หอมปลูกไว้ในบ้านเยอะๆนะกันยุงนะกันยุง มารู้จักอีกต้นหนึ่งน่าสนใจ ใบลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะ หลายคนไม่รู้จัก ว่าต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเขาเรียกว่าต้นครูขอรออูสมัยเอกครูต้นครู นะทีนี้ต้นครูเนี้ยมันมีประวัติความเป็นมาทำให้เกิดหมู่บ้านเลยนะที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนาพันสามแต่ตำบลนาพันสามก็มีหลายหมู่บ้านด้วยกัน นะก็มีหมู่บ้านหนึ่งเขาเรียกว่าหมู่บ้านนาครู นะเขาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านเลยนะเพราะว่าก่อนที่จะมีคนมาอาศัยอยู่นั้นน่ะนะก็มีต้นไอ้ป่าต้นครูเนี่ยนะมันมีเยอะมากเลยพอเวลามีคนมาตั้งหมู่บ้านปั๊บเขาก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านต้นครูแต่ต่อมามันเป็นคนเข้ามาถางต้นครูเนี่ยออกไปเป็นพื้นที่นาใครๆก็เรียกว่าบ้านนาครูมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับต้นหูก็ให้เป็นพืชสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่รับประทานได้นะไม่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 เสียชีวิตนะไม่ตายนะครับบำรุงร่างกายได้นะ ผู้ชายแนะนำผู้ชาย เรื่องนี้นะ ต้องบอกว่ากระชายนอกจากจะให้ผลทางด้านอาหารแล้วอีกอย่างหนึ่งกระชายยังเป็นสมุนไพรในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศนะครับคนที่กินกระชายคนที่ดื่มน้ำกระชายก็จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศทำให้สมรรถภาพดีขึ้นนะดีขึ้นนะครับทั้งหญิงทั้งชายทานได้นะครับก็เอาไปใส่พวกเครื่องแกงอะไรต่างๆได้ นะครับก็ มาหมดแล้วมาถึงลำดับสุดท้ายนะต้นพิกุล นะครับพิกุลนี้เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นพืชยืนต้นนะครับที่ให้ความร่มรื่นนะใบดกสามารถทำเป็นร่มในบ้านได้นะครับดอกพิกุลนะเขาจะใช้ดอกแห้งเนี่ยกวาดกวาดดอกแห้งแล้วเอาไปขายที่โรงอะไรโรงยาที่เขาเป็นเป็นพืชเออเป็นเป็นยาที่ทางเลือกนะยายาสมัยเก่าอะนะพวกยาหอมยาอะไรพวกนี้เขาจะรับซื้อโลหลายร้อยแต่เปลือกของมันนะเราก็ แก้นะโรคเราเอาสามารถมามาต้มนะแล้วก็ดื่มน้ำเปลือกของมันได้ไม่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 เป็นอันตรายนะครับสิ่งที่คุณลุงพูดมาตั้งแต่ต้นนะเดินพาเดินดูมาตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับเป็นทางเลือกเป็นสมุนไพรนะก่อนที่พวกเราจะเอ่อถ้าหากว่ามันมีปัญหาทางร่างกายเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราสามารถหาสมุนไพรในบ้านของเราใช้เองได้ก่อนที่เราจะไปใช้ยาเคมีหรือยาพวกตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับมันจะสะสมในร่างกายเราเพราะฉะนั้นนะลุงคิดว่าโครงการที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาพันสามนะครับได้จัดทำขึ้นมานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบเนื่องจากพระองค์มีพระชนมายุครบหกรอบนะครับเจ็ดสิบสองพรรษาเป็นโครงการนะหนึ่งอปทหนึ่งสวนสมุนไพรบูรณาการไปพร้อมกับทางการสร้างอาหารอย่างยั่งยืนนะครับของสถานศึกษาซึ่งเรามอบหมายทำร่วมกันกับศูนย์เด็กเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลนาพันสามในเรื่องของความยั่งยืนทางอาหาร นะครับลุงก็อยากจะแนะนำอยากจะเชิญชวนนะถ้าหากว่าผู้ใดสนใจนะครับติดต่อทางทางทางเพจของ องค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับแล้วก็มาศึกษาหาความรู้นะเรามีเจ้าหน้าที่นะคอยยินดีต้อนรับและคอยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ ลุงก็ขอเชิญชวนนะทุกคนที่ดู รายการของของโครงการนี้นะครับขอเชิญชวนให้ทุกคนเราทำความดีเพื่อพ่อกัน นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่อย่างเป็นสุขนะครับลุงก็ขอให้นะทุกคนมีความสุขมีความสดชื่นมีความสมหวังแล้วก็ขอ บารมีของพระองค์ปกเกล้าปกกระหม่อมพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะพี่น้องที่ดูในการนี้ทุกคนนะครับขอทุกท่านจงมี